บริษัท AK Mechanical and Recycling จำกัด ให้บริการรับกำจัดและบำบัดกากอุตสาหกรรม ทั้งของเสียประเภทที่อันตรายและไม่อันตราย พร้อมทั้งมีบริการรถขนส่งของเสียอันตราย นอกจากนี้ทางโรงงานยังได้รับมาตรฐานกรมโรงงานอุตสาหกรรมยกระดับ และระบบมาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียว พร้อมทั้งจัดทำระบบมาตรฐาน ISO 14000 ในด้านสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ในการบำบัดและกำจัดของเสียอุตสาหกรรม จะนำมาทำโดยวิธีการรีไซเคิล การทำเชื้อเพลิงผสมให้กลายเป็นพลังงานทดแทน หรือเชื้อเพลิงทดแทนสำหรับเตาเผาปูนซีเมนต์ นอกจากนี้ทางโรงงานยังมีบริการ support ถัง 200 ลิตร หรือถัง bulk IBC ขนาด 1,000 ลิตร ให้บริการสำหรับลูกค้าที่ต้องการภาชนะนำไปใส่ของเสียประเภทของเหลว ในการบำบัดและกำจัดของเสียประเภทของเหลว จะนำมาผ่านกระบวนการตกตะกอนเพื่อแยกน้ำและน้ำมันออกจากกัน สำหรับน้ำมันที่ได้จากการคัดแยกนั้น ก็จะนำไปผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงทดแทนต่อไป และสามารถนำมาผลิตน้ำมันทาแบบ น้ำมันหยอดโซ่ หรือผลิตภัณฑ์น้ำมันอเนกประสงค์อื่น ๆ สำหรับน้ำเสียที่เหลือจากการคัดแยก ก็จะต้องส่งกำจัดอย่างถูกต้องต่อไป สำหรับของเสียประเภทกลุ่มโซเวนต์หรือตัวทำละลาย ก็จะมีระบบหอกลั่นสำหรับนำมารีไซเคิลตัวทำละลายเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่อีกครั้ง บริษัทวันมอร์ลิงค์ให้บริการรับกำจัดกากอุตสาหกรรมอย่างครบวงจร และเป็นที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ